วัวน้อยเกือกตมเนาะจ้ะเกือก โอ้เข้าตา สวัสดีค่ะ มาพ้อกันนะจ๊ะกับช่องกุ้งพากินแบบบ้านนะจ๊ะมื้อนี้กุ้งได้ซี้นเนาะจ๊ะได้ซี้นมางามงามจ้ะแล้วก็ตับเนาะได้อันเอียงเกาะ30กีบกับคันเทนาน้อยหนึ่งเนาะจ๊ะมาเห็ดงัวน้อยเกือกตมเนาะจ๊ะเห็ดเทื่อแรกจ้ะกุ้งคึดอยากเนาะใส่อันนี่ละจ้ะเจียวของเฮาเนาะสิเอามาหวดเนาะจ๊ะอันนี้เป็นอัน เอียงเกาะ เพี้ยเนาะจ้ะเพี้ยขอดเพิ่นเนาะจ้ะนี่เพี้ยแท้ๆเลยจ้ะอันนี้กุ้งต้มมาแล้วเนาะจ้ะแล้วก็ปรุงมาเรียบร้อยมาจ้ะบัดนี้มาเทเนาะ งัวน้อยเกือกตมเนาะจ้ะเกือกขี้ตมเนาะจ้ะบัดนี้ราดลงไปเลย เป็นตาแซ่บแฮงจ้ะ กินในซ่องเทื่อแรกเนาะจ้ะอยากลองเบิ่ง ป๊าด เป็นตาแซ่บแฮง เดี๋ยวสิกัดดีใส่พร้อมเนาะจ้ะยังบ่ได้ใส่ดีใส่แต่เพี้ย โอ้เข้าตา เอาแบบขมๆโลด ป๊าดเป็นตาแซ่บแฮง ใส่ตับพร้อมเนาะจ้ะ นี่ เสียงหยังน้อบัดนี้ อยู่บรรยากาศทุ่งนาจ้ะลมๆแต่ก็บ่ซ้ำมื้อสองมื้อก่อนเนาะจ้ะลมแฮงแฮงจนว่าสิถ่ายคลิปบ่ได้เนาะจ้ะ อันนี้ไคแน่จ้ะ มาเด้อจ้ะบัดนี้พี่น้องมากินแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะไผที่บ่กินเนื้อกินดิบก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะนี่หมักพริกเฮาเนาะจ้ะหมักพริกกระเทียมใส่ลงไปเนาะจ้ะ อันนี้หมักพริกอันนี้เผ็ดเด้อจ้ะหมักพริกบ้านเฮาเนาะเอิ้นหยังก็หมักพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้ะนี่ เผ็ดเผ็ดเด้อจ้ะมาจ้ะบัดนี้แซ่บๆนำกันเนาะจ้ะก่อนอื่นเนาะจ้ะกุ้งก็ขอดับคาวก่อนเนาะจ้ะ ไผที่บ่กินเนื้อกินดิบก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ มาจ้ะบัดนี้ แนวกินข้าวแซ่บ มาจ้ะบัดนี้ คุยบัดนี้ อันนี้เป็นขอดเนาะจ้ะขอดเพี้ย ป๊าดตับหวาน คันแทนาก็มีจ้ะ แซ่บ ขมอ่ำหล่ำ ผักแพวก็เข้ากันเข้ากันจ้ะ โหระพาก็เข้ากัน แต่ว่ามื้อนี้บ่มีเนาะจ้ะ ผักในตลาดบ่ค่อยหลาย โอ้ คือลมแท้ กุ้งกำลังสิปลูกผักเนาะจ้ะ บัดนี้สิได้กินผักแบบบ่ต้องซื้อเนาะจ้ะ แบบกินส่ำใดก็เด็ดเอาเนาะจ้ะ เมื่อก่อนก็อยากปลูกอยู่จ้ะ แต่ว่าอยู่เฮือนบ่มีเดิ่น บัดนี้ก็เลยถมดินเนาะจ้ะ หน่อยหนึ่ง ไว้ปลูกผักกินเนาะจ้ะ นี่ คนมักขมนี่ถืกใจเลยจ้ะ ลูกโดด ออกฤทธิ์ ใส่แต่เพี้ยก็บ่ค่อยขมเนาะจ้ะ แต่ว่ามันสินัวกลมกล่อมเนาะ ต้องใส่อันดีเพิ่มพร้อมจ้ะ อยู่นาบรรยากาศลมเย็นเย็น ใบไผ่ติงกับใบไผ่ปิวเนาะ ใบไผ่ติงว่าซั่น บางเทื่อกุ้งก็คัดลาดเว้าอีสานเด้จ้ะ แบบสิเว้าไทยนะแม่จ้ะ แต่ว่าไปเว้าอีสานแม่จ้ะ มันเคยเนาะ ความเคยชินแม่จ้ะ ตับหวาน แซ่บ เว้าเรื่องกินดิบนะจ๊ะ ไปอัน แต่อยากหัวเจ้าของเนาะจ๊ะ แต่ว่ามันเป็นความเคยชินของเฮาเนาะจ๊ะ เฮาเคยเว้าแบบนี้ ไปร้านขายยา ไปถามเขาเจ้าว่า มาซื้อยาขี้กระตือกว่าซั่น <laughs> ซื้อยาขี้กระตือกไงจ้า แซ่บ ขมพอดีเลย เภสัชเขาว่า ยาอันถ่ายพยาธินะบ่คะ ยาถ่ายพยาธิใช่ไหมคะ เขาว่าจั่งซี้ <laughs> ก็เลยว่าแม่นจ้า พากันหัวเจ้าของจ้ะ อยากหัวขวัญเจ้าของคัก ยาขี้กระตือกว่าซั่น โอ้ย เขาเซาเว้ากันแต่สมัยใดแล้ว <laughs> ยาขี้กระตือก พี่น้องเคยได้ยินบ่ เผ็ดลูกโดด วิธีปรุงเนาะจ้ะก็คือกันกับเฮาเฮ็ดแจ่วอันซอยจุนั่นแหละจ้ะแค่เฮาเอามาเทใส่เลยเนาะจ้ะเป็นวัวน้อยเกือกตมเนาะจ้ะ แซ่บด้วยจ้ะเหมือนแบบว่า คือเฮาใส่น้ำไว้ลอยน้ำไว้ดุนเนาะจ้ะ ซอยจุเฮาจุ่มเลยเฮาจิ้มเลย เอาเนี่ย เหมือนเฮาหมักไว้เนาะจ้ะ มันจะเข้าเนื้อกว่าซอยจุเนาะ เสียงนก ถาดก็ลืมจ้ะอันนี้ถาดอยู่นะ ก็เลยมาใส่เลย ลืมแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิลองกิน ขอดเพียเบิ่งนะจ้ะ แซ่บบ่ ขอดเพีย หยาบ หยาบพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ต้มดนเนาะเพีย ใครที่กินเนื้อกินดิบนะจ๊ะ ลองเบิ่งจากเมนูเนี่ย แซ่บ เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะจ้ะ แซ่บเลย บรรยากาศอยู่นา เป็นตานอนเว้นแฮง กินกะบ่เบิดดอกจ้ะเพราะว่า มันเป็นของดิบเนาะกินพอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะพอหอมพออันหายอยากเนาะ <laughs> พอหายอยากจ้ะ ใส่ข้าวพร้อม เฮ็ดมาหลายพร้อมละ เมนูเขาเบิดติบ เหลือนี่กุ้งก็จะเอาไปคั่วนะจ๊ะคั่วกินคาบใหม่ นะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้กุ้งกับพามากิน งัวน้อยเกือกตมนะจ๊ะ แซ่บแซ่บจ้ะลองไปเฮ็ดลองเบิ่งนะจ๊ะ ก็เฮ็ดคือกันกับแจ่วซอยจุนั่นแหละจ้ะแค่เฮาเอามาเทใส่เนื้อเนาะจ้ะใส่ตับ ใส่อันเครื่องในเนาะจ้ะอันนี้เป็นอันเพี้ยขอดเนาะจ้ะเป็นเพี้ยแท้เลยเนาะจ้ะกุ้งใส่3ขอดจ้ะถ้วยนี่จานนี่ แซ่บแซ่บจ้ะลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเฮาเอามาราดใส่แบบนี้อันมันสิเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะจ้ะ แซ่บ เข้าเนื้อเข้าหนังกว่า แซ่บจ้ะใส่ดีพร้อม ใส่เพี้ยนำนะจ๊ะอำลำแซ่บขนาดเลย ลมกันแห้งๆสำหรับคลิปนี้เนาะจ๊ะกุ้งก็ต้องฝากเนาะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ๊ะเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะจ๊ะกุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ๊ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ